คุณตำรวจ เละเป็นโจ๊กเลยครับดูสิครับเนี่ย
ใจเย็นๆ ค่อยๆเล่าให้เข้าใจรอยนั้นไซท่านได้แต่ใดมา
ผมโดนรุมทำร้ายครับนักมวยทั้งค่ายอ่ะใครจะไปสู้ไหวอ่ะ
มันไม่จริง เละเป็นโจ๊กแค่เนี้ยน้อยป่ะ เห็นนักเรียนข้ามถนนไม่มีน้ำใจ เหยียบมิดเกือบชนพวกของกระจาย
โอ้ยทำไมข้ามถนนกันแบบนี้เนี่ยไม่เห็นรถกันหรือยังไง
พวกเราเลยจัดแม่ไม้มวยไทยเป็นคนละเท
ดูจมูกผมสิครับมันทำผมอะจิตใจมันทำด้วยอะไรอะ
แล้วรอยนี้ท่านได้มาแต่หนใด
แผลที่ดำก็เพราะมันมัวแต่แชท
โอ๊ะ เล็บ
ไม่มองทางจนชนท้ายเกิดปัญหา จอดรถเคลียร์พูดยี่ยวนกวนบาทาเดียนเลยตบด้วยพระดา ไปสองที
พูดกันดีๆก็ได้ทำไมต้องรังแกกันด้วยดูนี่
รอยเท้านี้ใครฝากเอาไว้เล่า
อย่าไปฟังเขาพี่น้อง ก็พี่เขาเล่นปาดหน้าไม่ยกไฟมอเตอร์ไซค์ผมเลยความขมำงาย
ใหญ่ครับเลนเลยนะรู้ไหมว่าผมลูกใคร
ผมไม่รู้อ่ะพ่อพี่เป็นใครแต่พวกเนี้ย แถมทำกลางทางรู้ไหมพ่อคู่ใครแผลที่ได้ยังน้อยไปพูดตามตรง
เขิมอีกแล้ว เนี่ยดูสิครับผมต่างหากที่เป็นฝ่ายเสียหายอะ
แล้วดอกนี้เล่าเจ้าโดนอะไรมา
จะมีใครมาอีกไหมเนี่ย มาจริงด้วย
ดอกสุดท้ายสู่เจ้าเมาและยังขับ แถมหลับรถชนกระจาย
ไหน ใครอยากมีเรื่อง เดี๋ยวเดี๋ยวแต่งตัวเหมือนกันหมดเลยแฝดเหรอ จะลุมเหรอมาสิ
เฮ็ดจังสี่สิทนได้จังใด
คนไหนก้อนนี้
ค่อยเลยฟาดด้วยสากกระเบือ
ผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วครับ
รู้แล้วนะจะต้องทำยังไงเรียก
เรียกแท็กซี่เวลาเมา
รถ
ลดความเร็วในการขับขี่
งด
งดใช้โทรศัพท์ขณะขับรถ
คาด
คาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้ง
โจ๊กผิดไปแล้วครับ
กฎจราจรก็มีต้องเคารพกันบ้างขับรถดีๆนะครับเออเอย